มาเบิ่งลูกหมูครับผม อันคอกนี่น่ะ หมู12ตัวครับ แม่นี่12ตัว หมูอายุได้10มื้อครับ แต่ว่าโตนี่ มีแต่สันใหญ่ๆครับนี่ สันใหญ่ๆ เบิ่งล่ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้จำได้เลยตัวนี้ขนจะ หลาย สีบ่คือเขา ตัวนี้ออกสุดท้ายสุดครับ ตัวที่12พอดี สันใหญ่โตใหญ่ส่ำกันเบิดครับ นอนอยู่คนละมุม เริ่มให้อาหารเลียร่างเริ่มให้น้ำให้หยัง ฉีดวิตามินให้ แผลไอ้ ตอน ได้7มื้อตอนครับ แผลเริ่มหายแล้วเริ่มแห้งแล้ว โอ้ได้เลือดพอมันหลายซะบ่เนาะ ดูล็อกครับเอาดูล็อกมาผสม สันใหญ่ สันใหญ่ครับ กินน้ำบ่ลูก เป็นไงฮะ อันนี้ผลิตมาเป็นหมูขุนครับ ผลิตออกเป็นหมูขุนเนาะ ท้องหมูแม่สาวนะครับนี่ท้องแรก หมูท้องแรก <laughs> หน้าดำ เป็นหมุนขี้แม่มันซะบ่ เบิ่งโตใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วฮะ สันนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยสันใหญ่แรง หนาแรง โอเค มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆครับผม10มื้อ อายุ10มื้อมัน สมบูรณ์ดีบ่จั่งใดดีบ่ ก็ประมาณนี้ล่ะ ผมให้กิน เว้าเรื่องอาหารแหน่จักหน่อย ก็คือผมสิให้กินนมแม่มันนำ แล้วทีนี้จะมีนมผง นมผงมาชง เป็นนมผงของหมูนี่แหละครับ นมผงมาชง ชงให้คือให้เด็กน้อยนะครับ นมผงมาชงแล้วก็เท ตอนแรกตอนมันน้อยๆอยู่ ออกมาใหม่ๆผมก็สิ แต่มื้อแรกเลยให้เลย กินนมแม่นำ มันให้มันก็บ่ดูดเนาะ มันก็ดูดบ่เป็นเนาะ เราก็ใส่สลิงฉีดยาครับ สลิงฉีดยา สลิงน้อย ฉีดเข้าปากมันแหน่จั่งซี้นะครับ มันก็กิน นี่หลังๆมาประมาณ5มื้อ7มื้อได้มา เราก็เทใส่ราง มันก็ดูดเองอะครับ ดูดกินเอง มื้อนี้บ่ทันได้ให้อยู่ ให้เบิดมื้อ มันกินนมแม่ก็กินเบิดมื้อ โตก็สิตันๆจั่งซี้ละ โอเคครับผม มื้อนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆว่า10มื้อมีอิหยังเกิดขึ้นแหน่ ก็คันมักก็ติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดกระดิ่งแหน่เด้อครับ สิได้อัปเดตคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเรื่อยๆ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ